สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พี่หนุ่มก็มานั่งเล่นอยู่ที่ร้านชื่อร้าน The Cobham Larder นะคะ เป็นร้านที่ขายทั้งกาแฟ pastry นะคะ แล้วก็มีอาหารที่ เป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็เมนูอาหารต่างๆ ราคานี้โอเคเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เป็นแซนด์วิชที่เราใส่กับซาลามี่นะคะปลาหรือว่าจะเป็นปลาแซลมอน หรือเป็น Italian sausage แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ รวมทั้งมีชีสจำหน่ายด้วยนะคะ กาแฟที่นี่อร่อยมากๆนะคะ recommend ว่าเป็นร้านที่น่าทานแล้วก็มีpastry ด้วยสำหรับคนชอบขนมนะคะ มีทั้งครัวซองนะคะ มีทั้งเค้ก มีทั้งฟรุตเค้กที่เป็นวีแกนด้วยนะคะ สำหรับอาหารสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคนที่มาแถวคอบแฮมนะคะ อยู่ระหว่างกิลฟอร์ดกับเมือง เอเชียนะคะ ที่พี่โหน่งอยู่นะคะ ครึ่งทางนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็ นั่งเล่นนะคะ ทานชาทานกาแฟกันนะคะแล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ที่อยู่ด้านนอกให้นั่งด้วยนะคะ เป็นโต๊ะน่ารักน่ารักนะคะ แล้วเราก็สามารถมองวิวของเมืองได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองนี้นะคะ พี่โหน่ง recommend เลยนะคะ ร้านนี้นะคะ เจ้าของเคยอยู่เมืองไทยด้วยนะคะ เป็นคนอิตาเลียนนะคะ เคยทำธุรกิจที่เมืองไทยนะคะ ก็มาเที่ยวกันนะคะ ถ้าเกิดได้ผ่านเข้ามาในเมืองนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้มาทานกาแฟร้านนี้ แล้วก็แนะนำให้มาทานแซนด์วิชร้านนี้นะคะ คนไทยน่าจะชอบเพราะมี spicy salami ด้วยนะคะ แล้วก็มี spicy Italian sausage รสชาติจัดจ้านมากนะคะ น่าจะเหมาะกับคนไทยนะคะ วันนี้พี่หน่งไปก่อนนะคะ Happy Sunday ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่หน่งอยู่ที่ The Cobham Larder นะคะ สะกดอย่างนี้เลยนะคะ Cobham Larder สะกด Larder นะคะ อยู่ระหว่างเมือง เอเชียและกิลฟอร์ดนะคะ ชื่อเมืองคอบแฮมนะคะ ไปก่อนนะคะ Happy Sunday ค่ะ หวังว่าคนไทยทุกๆคนช่วงนี้นะคะ พยายาม หาอะไรทำกันนะคะ แล้วก็พยายาม เป็นกำลังใจให้นะคะ พยายามทำใจให้สบายๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่หนุ่มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ